ฝั่งโน้นที่เดินมาเมื่อกี้นี้นะคะ โน่น เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ โน่นค่ะ วันนี้มันเป็น วันเสาร์คนก็จะเยอะหน่อย ดูต้นไม้ ต้นไม้ต้นใหญ่มาก ไม่รู้เขาประท้วงอะไรกันอีก เสาร์อาทิตย์มันก็จะหยุดงานประท้วงกัน เดี๋ยวจะพาดู ตึกนี้ก่อน อันนี้โบสถ์ค่ะ โบสถ์สองร้อยกว่าปี เนาะจะพามาดู ค่ะ นี่ก็คือน้ำพุกลาง มีเต่าด้วย นักสู้วัวกระทิง ประเทศอะไรเนาะ ออสเตรเลียกับอะไรก็ไม่รู้เนาะ ประติมากรรม นี่ สวยนะคะ นี่เลย เราอาจจะเจอ ที่เขาประท้วงกันด้วย ตึก สกอตแลนด์เดี๋ยวนี้นี่คือ เวสฟิลด์โน่นค่ะเวสฟิลด์ เอ
Australia. Um, now I would like to invite uh, Yuzuna to sing for our
นี่นะคะ อันนี้ดอกไม้นี่กำลังปลูก อีกอาทิตย์หน้านี้จะสวยมากเลย เพราะว่ามันก็เพิ่งจะเริ่มหน้าหนาวประมาณ ประมาณเดือนเดือนหนึ่งค่ะ แต่ยังไม่หนาวมาก โอเคนะคะ อาทิตย์ที่แล้วมาก็ไปเจอที่ ทาวน์ฮอลล์ อันนี้ก็ไปเจออีกแล้ว สามนาที เอาสักห้านาทีนะคะ นี่มาดูตึกเก่าๆ โบสถ์ โบสถ์ของ ประเทศออสเตรเลีย อันนี้สองร้อยกว่าปีแล้วค่ะ ตั้งแต่สงครามโลกเลย สวยมาก ตรงข้ามนี้ก็น่าจะเป็น ตึก โอ้โอ้มือบัง นี่ค่ะ ตึกนี้ ตึกอะไรดี ยังไม่ได้ไปอ่าน ข้อมูล ขอโทษนะคะ ข้อมูลไม่มีเลย นี่ค่ะ ดูไปก่อน ไม่มีข้อมูลเลย เดี๋ยวจะฝั่งข้ามไปฝั่งโน้นก็จะเป็น Darling Darling Harbour ค่ะ แล้วก็จะเป็น ดู นี่ค่ะ เมื่อกี้เดี๋ยว จะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูผู้ชายคนนี้ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร นี่ค่ะ นี่ค่ะ นายคนนี้อ่านดูนะคะ เขาว่าอะไร นี่ค่ะ ห้านาทีละ เอ๊ะเดี๋ยวจะพาข้ามไปดูฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งแล้วจะพาเดินไป ที่ Darling Harbour หรือว่าวันหลังจะค่อยจะไปเนาะ เดี๋ยวเดินไปดูก่อน แค่นะคะ แค่นี้เอา เอาแค่นี้ก่อนนะคะ หกนาทีนะคะ ค่ะ หกนาที ถ่ายไปก่อนจนกว่า เดี๋ยวให้ไฟแดงก่อน สี่หนึ่ง สี่สี่หนึ่ง นี่ค่ะ สวยงาม นี่รอไฟแดง รอไฟแดงไปตึกโน้นกันแล้วก็จะเดินไปทาง park อีก park โน้นใหญ่แล้วก็สวยมากค่ะ โอเคค่ะ